จริงๆต้องบอกว่าในเรื่องของความจริง สิ่งที่เราบอกว่ามันเป็นความจริง จริงๆแล้วมันก็เป็น แค่เรื่อง ที่เราวัด ด้วยตาของเราเองเท่านั้น เป็นความจริงที่เห็นด้วยตา ซึ่งความจริงที่เห็นด้วยตา มันไม่ได้เป็นความจริง ไปตลอด มันไม่ได้เป็นความจริง นิรันดร์ มันอาจจะเป็นความจริงอยู่ชั่วคราว หรือ เมื่อเราได้รับความรู้ใหม่ๆในอนาคต ปรากฏว่าความจริงที่ยังคงอยู่ณตอนนี้ มันกลับกลายและพบว่ามันเป็นแค่ opinion มันไม่ใช่เป็นแฟกต์ มันเป็นแค่ความคิดเห็นของคนณช่วงเวลาหนึ่ง แต่ช่วงเวลานั้นๆปรากฏว่ามันอาจจะสั้นหรือยาวนาน 1 วัน 1 เดือน 1 ปี 10 ปี หรือแม้แต่100 ปี มันอาจจะอยู่มาเป็น100 ปี แต่หลังจาก100 ปีนั้นผ่านไป ความจริงนั้นกลับกลายเป็นแค่ความคิดเห็นของมนุษย์ ที่อยู่ ในหนังสือ ในจารึกต่างๆ ในประวัติศาสตร์ที่เราเจอ ปรากฏว่ามันเป็นแค่ความคิดเห็นของผู้คนเท่านั้น ความคิดเห็นเหล่านั้น ถูกวัดด้วย สายตาของมนุษย์ จากความคิด เราอาจ เขียน บันทึกเรื่องต่างๆลงไปในสิ่งต่างๆเพื่อที่จะ ให้คน รุ่นต่อมาได้อ่านได้เรียนรู้ กัน แต่จริงๆมันมีความ จริงอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นความจริงเสมอ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ความรู้ ที่เราจะ ได้ค้นพบ ค้นคว้า พบเจอในอนาคต ความจริงลักษณะนี้เขาเรียกว่าความจริง ที่ไม่สามารถ เห็นด้วยตา เป็นความจริงที่เกิดจากความเชื่อ ความจริงนี้ต่างหากที่ทำให้เรา รู้จักความหมายของชีวิตจริงๆว่ามันคืออะไร ชีวิตคืออะไร โลกที่เราอยู่ตอนนี้ทุกคนวัด ความจริงด้วยสายตา และก็ทำให้เราทุกๆคนเดินด้วย ตาที่มองเห็นเท่านั้น วัดคุณค่าสิ่งต่างๆ จากสิ่งที่เราเห็น เปลี่ยน จากสิ่งที่เราเห็นคำนวณ เกิดแรงปรารถนา ส่งผลต่อจิตใจในเรื่องอารมณ์ทั้งดีและไม่ดีต่อไป ความจริงชนิดนี้ เมื่อนานวันมันอาจจะสร้างปัญหาให้เรา เพราะว่าเราอาจจะใช้แต่เหตุผล มีเหตุและผล การที่มีเหตุผล อาจดูเหมือน ว่าดี ทำให้เราคิด แบบมีเหตุและผล ใช้สติปัญญาของเราในการ ทำสิ่งต่างๆ แต่ในที่สุดเราจะพบว่ามัน ไม่ได้ส่งผลดี โดยเฉพาะในเรื่องของ ความมีตัวตนของเรา ความมีอีโก้ของเรา สิ่งนี้ปรากฏว่ามันทำร้ายเรามากกว่า เราเกิดความหยิ่งผยองพองตัว เกิดไพรด์ เกิดความ นับถือตัวเองยกตัวเองขึ้นมา เพื่อให้ ทุกคนยกย่องสรรเสริญต่างๆ แต่ในที่สุดเราจะล้มลงเพราะ ในเรื่องของ ความมีตัวตนของเรา สิ่งที่พระเยซูสอน ไม่ได้เหมือนที่โลกสอนเลย ตรงกันข้ามกับที่โลกสอน เราพึ่งพาตัวตน ของเราในการทำสิ่งต่างๆ มันอาจจะดูดี แต่ปรากฏว่ามันทำให้เราหนัก เรามีปัญหาในชีวิตต่างๆนานา เมื่อ ไม่สมหวัง ในสิ่งที่เราวางแผนไว้ ไม่ได้ ผลสำเร็จ ในสิ่งที่เราคำนวณไว้ เพราะเราใช้แต่ตัวตนของเราใช้แต่เรื่องเหตุผล และวัดสิ่งต่างๆจากความจริงด้วยสายตาเท่านั้น พระเยซู อยากให้เราพักผ่อน อยากให้เราอยู่ใต้พระคุณของพระองค์ อยากให้เรา ไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยอง อยากให้เราขอบพระคุณพระเยซูเสมอ ทำสิ่งต่างๆเพื่อขอบพระคุณพระเยซู สิ่งที่พระเยซูสอนก็คืออย่างน้อยเราจะได้ไม่อวดตัวเอง และเรื่องนี้แหละที่เราจะทำให้เรา ดำเนินชีวิตไปได้ วันต่อวันมีความสุขสันติสุขในทุกๆวัน เพราะเราจะไม่มีไพรเกิดขึ้น เป็นต้น ขอบคุณพระเยซู ที่ ให้เรารู้ว่า ตอนนี้เราอยู่ใต้พระคุณแล้ว เป็นของขวัญที่พระเยซูมอบให้เรา ฟรีๆกับคนที่ เชื่อพระองค์ยอมให้พระองค์ดำเนินชีวิตแทน